การฝึกเกากีต้าร์นะครับ การเกากีต้าร์เนี่ยมันใช้การขยับแค่ เหมือนกระดิกนิ้วแค่นี้นะฮะ จริงๆอ่ะนะครับ ดังนั้นเราต้องสามารถที่จะ ทำให้นิ้วเนี่ยขยับแค่ข้อนี้ข้อนี้นะฮะนี่ นะครับจี้ไปที่ข้อนี้แล้วก็ลองกระดิกดูนะกระดิกให้ปลายนิ้วออกมาชนนิ้วตรงนี้ดูนะครับ แล้วเราลองหาจุดที่เราแบบผ่อนคลายมากๆดูนะครับทำทุกนิ้วนะฮะถ้าเราอยากเกาได้สี่นิ้วก็ต้องสามารถทำได้ทั้งสี่นิ้วแบบนี้นะฮะเนี่ยนิ้วโป้งเราก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยลองกระดิกข้อนี้ข้อนี้ดูนะครับเนี่ย เวลาเราผ่อนคลายมือมากๆนะครับนิ้วโป้งเราเนี่ยส่วนใหญ่จะคุมที่สายเบสสาม สามสายบนนะฮะ เนี่ยลองเอาปิกไปจิ้มเอาเอานิ้วไปจิ้มอย่างนี้ครับแล้วลองผ่อนคลายนิ้วดูนะครับแล้วลองแบบว่าเนี่ย ตรงข้อนี้ให้ผ่อนคลายมากๆนะครับแล้วลองกลิ้งมืออย่างนี้ดูนะครับ เนี่ยลองกลิ้งมืออย่างนี้ดูนะครับ แล้วเราลอง ทำให้มันสะบัดออกจากสายอย่างเงี้ยนะเนี่ยแบบนี้ ประมาณนี้ฮะ นิ้วนิ้วเราเนี่ยเวลามันถูกรั้งด้วยสายเนี่ยแล้วเราปล่อยมันออกเนี่ยมันจะสะบัดตัวกลับนะฮะเพราะเวลาเรางอมือเนี่ย ตรงข้อนี้มันจะงอโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะเรามันรั้งไว้ปุ๊บ มันก็จะสะบัดกลับนะอย่างเงี้ย นี่คือการสะบัดกลับของมันโดยธรรมชาติที่มีแรงต้าน นะ งั้นเราหาจุดที่เราแบบว่า ทำอย่างนี้ให้คล่องก่อนสำหรับตัวเบสนะฮะ เนี่ย อ่าประมาณนี้ครับดีเบสให้ได้เสียงที่ดีก่อนด้วยนิ้วโป้งอะไรประมาณนี้ส่วนเกาเนี่ยนะฮะพอเราขยับนิ้วแบบนี้ได้แล้วเนี่ยลองลองขยับบนสายดูนะครับ เอาง่ายๆก่อนคือเบสนะครับสาม สอง หนึ่ง สอง สามเบสสาม สอง หนึ่ง สอง สามแต่ทีเนี้ย เราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละคอร์ดนะครับมันมีตัวเบสที่สายไหนอย่าง C ก็สายห้าถูกไหมฮะ อ่า D minor ก็สายสี่ G สายหก เวลาเราดีดเสร็จปุ๊บเวลาเราผ่อนคลายมือเนี่ยมือมันจะกลับมาเด้งมาอยู่จุดเดิมอย่างนี้นะฮะเนี่ย คือมันจะมันจะดูนุ่มนวลและแผ่วเบามากสำหรับมือขวานะครับคือไม่ได้แบบว่ากระโชกโฮกฮากอะไรมากมาย ถ้าเราต้องการเล่นให้มันแบบว่าดูมีพลังและแรงขึ้นเนี่ยความแรงของมือในการดีดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับแรงต้านนะครับเพราะว่ายิ่งเราทำแรงเนี่ยจุดที่เรากระทบสายเนี่ยก็จะยิ่งเบาเบาไปด้วยนะครับเนี่ยสมมติผมแบบ ดึงสายแรงๆเนี่ยฮะเนี่ยแต่เสียงมันก็จะไม่ได้แบบว่ากระแทกจนจนมันรู้สึกว่ามันมันหนวกหูเลยพวกนี้นะเสียงมันจะต้องออกมาแบบประมาณหนึ่ง อะไรประมาณนี้ครับมันถึงจะเกากีต้าร์โปร่งได้เพราะนะครับฟังนะฟังเสียงที่ออกมาจากตัว body กีตาร์ว่าเออ ถ้าอยากให้มันเสียงแบบกังวานอ่ะมันต้องใช้ความเร็วในการสะบัดนะฮะแตะปุ๊บสะบัดแล้วกลับมาผ่อนคลายคืนเนี่ย คุณก็ต้องหาแรงสะบัดกับแรงต้านให้มันเหมาะสมกันด้วยนะครับเนี่ย ฟังเสียงนะครับว่า เสียงออกมาเป็นยังไง ประมาณนี้ครับผมลองฝึกนะฮะลองมือว่างๆก็ลองกระดิกอย่างนี้ดูได้ทุกนิ้วอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะเนี่ยกระดิกมือเป็นคู่อย่างเงี้ยแค่นี้พอครึ่งครึ่งรอบพอนะครับไม่ถึงกับกำมืออย่างนี้นะฮะเนี่ยแค่นี้พอ ให้ตรงช่วงมือตรงเนี้ยเป็นเก้าสิบองศานะครับเนี่ยเป็นเก้าสิบองศาก็พอแล้วนะฮะ ทำจนกว่าเราจะสามารถกระเพื่อมมันได้ฮะเนี่ยกระเพื่อมแบบนี้ทำจนกว่าเราจะกระเพื่อมมันได้ค่อยๆทำไปนะฮะช้าๆโดยเฉพาะนิ้วที่เราไม่ถนัดเนี่ย เราพยายามทำบ่อยๆนะครับสลับกันบ่อยๆนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องฝึกบนกีต้าร์ก็ได้นะครับอย่างนิ้วโป้งเนี่ยผมจะก็จะกระเพื่อมแค่นี้เอง เนี่ย เนี่ยออกแรงให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับพอมันไปอยู่บนกีต้าร์แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ครับผมเวลาเราเกาเป็นชุดก็จะแบบ ดึงทีเดียววึบออกไปเลย ส่วนความแม่นยำมันแล้วแต่ว่าเราฝึก พิจารณาการฝึกใส่ใจมากแค่ไหนครับผมการเกาก็เทคนิคเบื้องต้นก็แค่นี้ลองฝึกดูก่อนนะครับผมใครที่สนใจเรียนกับผมนะครับสามารถที่ติดต่อได้ทาง inbox ของเพจก็ได้นะครับตอนนี้มี super sale นะฮะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียนได้ตลอดชีพเลยครับผมสวัสดีครับ